ไปไสก็บ่ได้บ่แม่นบ่
สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มานำเสนอ แนวทาง เลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นหวยวันเสาร์นะครับ เป็นสูตรหวยวันเสาร์ ก็ผมก็จะมาแบ่งปัน ชุดสองตัวบนปักหลักนะครับ นะ ก็ วิธีการที่ได้มาซึ่งตัวเลขนี้ก็ คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ เป็นการจับสังเกต ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ก็สูตรนี้ก็ดูผลหวยวันเสาร์ย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบ มาเลยนะ ก็จะได้ตัวเลข เหล่านี้แหละ เหล่านี้ที่จะนำเสนอในช่วงต่อไปเนี่ยแหละนะครับนะ ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆ ที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกัน นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหน เป็นเพียงการนำเสนอแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ มาดูที่หลักสิบบนก่อนนะครับ สอง หก สี่ หนึ่ง สาม มีห้าตัวนะครับ หลักสิบบนมีห้าตัว แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ มีหกตัวครับหลักหน่วย เพราะฉะนั้นถ้าจะวินเป็นเลขชุดสองตัวก็จะได้สามสิบชุดเนาะ นะครับ ก็ มา ดูถึงตรงนี้แล้วท่านใดสามารถนำไปวินเองได้ก็สามารถข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนท่านใด อยากสนับสนุนก็สามารถดูให้จบคลิปได้เลยนะครับผม การดูคลิปวิดีโอ ให้จบคลิปก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง พร้อมทั้งตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วพ่อมีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจะไม่พลาด ทุกข้อมูลที่กิติคนคำนวณอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับผม มา เริ่มต้นที่เลขสองหลักสิบนะครับ สองเจ็ด สองสาม สองหนึ่ง สองแปด สองสี่ สองศูนย์นะครับ ต่อไปเลขหกหลักสิบครับ หกเจ็ด หกสาม หกหนึ่ง หกแปด หกสี่ หกศูนย์ ต่อไปเลขสี่หลัก สิบครับผม สี่เจ็ด สี่สาม สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สี่ สี่ศูนย์ ต่อไปเลขหนึ่งนะครับหลักสิบ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งอ่ามีเลขชนกันด้วยสองหลักนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสี่ เออเลขสี่กับเลขสี่ก็ชนกันด้วยสี่สี่เนาะ หนึ่งศูนย์ สุดท้ายเลขสามครับ สามเจ็ด สาม สาม สามหนึ่งสามด้วยเนาะสามชนกันทั้งสองหลักเลย สามแปด สามสี่แล้วก็สุดท้ายสามศูนย์ ทั้งหมดสามสิบชุดนะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ มันก็ถ้าเชื่อมั่นในในตัวเลข ปักหลักนะครับสองตัวบนปักหลักเนี่ย นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับนะไม่ต้องกลับ ถ้ากลับนี่ก็เยอะหน่อยหกสิบชุดเนาะ มีตัวที่ไม่ต้องกลับก็คือสี่สี่สามสามหนึ่งหนึ่งเนาะ นะครับ นอกนั้นก็ต้องกลับหมดเลย แล้วก็มีแนวทางการ ทำสามตัวด้วยเนาะ ก็คือมีเลขชุด สองตัวอย่างนี้สามสิบชุดนะ นะครับ ก็เอาเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ไปวางหลักร้อยด้วยนะครับ เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ไปวางหลักร้อย โอ้โหเยอะอยู่นะ <laughs> กี่ชุดเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ก็หกชุด หนึ่งสองเจ็ด สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองแปดหนึ่งสองสี่หนึ่งสองศูนย์นะครับแล้วก็สองสองเจ็ดสองสองสามอะไรพวกเนี้ยเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคูณ สิบนะครับหนึ่งเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์นี่ก็สิบตัวเนาะหกคูณสิบก็หกสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าสามร้อยชุดครับ สามร้อยชุดนะถ้าวางหลัก ถ้านำเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์มาวางหลักร้อย เพื่อจะนำไปใช้งานเลขสามตัวก็จะเป็นสามร้อยชุดเนาะ สามร้อยชุดนี่ก็ ถ้าตัดเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามออกก็จะเหลือน้อยไปอีกเนาะ นะครับ แต่มันก็ไม่แน่ว่ามันจะมามันจะตรงหรือไม่ตรงกับผลหวยเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือการคาดการณ์เฉยๆนะครับ เป็นแนวทาง เฉยๆเพราะฉะนั้นก็อันนี้แล้วแต่สมาชิกจะนำไปใช้งานแล้วกันนะครับผมนี่คือการแนะนำเฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณนะครับก่อนจะเชื่อกิตติคนคำนวณนะครับผม กิตติคนคำนวณเปิดรับทุกการสนับสนุนนะครับท่านใด เห็นว่า ข้อมูลเป็นประโยชน์หรือโชคดีจากข้อมูลที่กิตติคนคำนวณเผยแพร่แบ่งปันนะครับสามารถสนับสนุนเข้ามาได้ นะครับช่องทางการติดต่อก็กล่องบรรยายใต้คลิปนะครับผมทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ตรงนั้นเป็นเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์ ไลน์ ด้วยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ ส่วนสูตรวิธีการคิดนะครับผมก็ขอเก็บไว้แล้วกันท่านใดต้องการจะเรียนรู้สูตรนะครับ ออยากเข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี นะครับ กลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี นี้ คนละส่วนกันกับ สมาชิกเลขตัดน้อยตัวนะครับคนละส่วนกันนะครับ กลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี นะครับผมเปิดรับท่านที่สนใจอยากจะเรียนรู้สูตรนะครับ สูตรในแบบฉบับของ กิตติคนคำนวณเองนะครับ ส่วนเลขตัดน้อยตัวก็ท่านใด อยากรับข้อมูลเลขตัดน้อยตัวก็ ช่องทางการติดต่อก็ช่องทางเดียวกันนะครับของบรรยายใต้คลิปแต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับเลขมีเข้ามีหลุดไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ นะ บางครั้งก็เข้าติดต่อกันสองงวดบางครั้งก็หลุดติดต่อกันสองงวดสามงวดก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเตือนกันไว้ก่อน นะครับ ถามว่ารับประกัน รับประกัน เลขเข้า ไม่เข้ายังไงนะครับไม่มีรับประกันครับผมเพราะเอาไว้เป็นแนวทางเพราะฉะนั้น วัดใจกันไป ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ